วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องซีลฝากระป๋องนะครับ รุ่น ซี เอส ศูนย์ ศูนย์ หก เอ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ เริ่มแรกลูกค้าได้เครื่องไปให้ลูกค้าตรวจสอบอ่าเช็คสภาพของเครื่องก่อนว่ามีบุบเสียหายตรงไหนไหมนะครับ แล้วก็ในตัวเครื่องที่ลูกค้าจะได้รับก็คือจะมีเครื่องซีลกระป๋องหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นชุดนะครับ อุปกรณ์ ที่ใช้งานกับเครื่องหนึ่งชุด ในชุดอุปกรณ์นะครับ ลูกค้าจะได้รับก็คือจะมีตามนี้นะ อุปกรณ์นะครับที่จะแถมมากับตัวเครื่อง ก็จะมีตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมไว้ใช้งานในการถอดน็อตถอดอุปกรณ์ของตัวเครื่อง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ประแจนะครับ เอาไว้ขันฐาน ตัวนี้จะเป็นฐานรองนะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐานรองขนาดใหญ่ นะครับ จะเป็นตัวสูง นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นรอง กันลื่นนะครับ แล้วก็จะมีน็อตมาให้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ สแปร์หนึ่งตัว สี่ ตัวเอาไว้ใช้ล็อกกับตัวนี้ นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รู เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ด้านหลังเครื่องนะครับ เสียบปลั๊ก และเปิดสวิตช์เพื่อจะใช้งาน นะครับ หน้าจอเครื่องจะขึ้นหน้าจอสีน้ำเงินลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวเครื่องจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ Start Up นะครับ เอาไว้ใช้ เวลาเราใส่กระป๋องไปแล้วต้องการให้เครื่องปิดอัตโนมัติแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ เครื่องจะทำงานอัตโนมัติหนึ่งรอบ ตรงกลางปุ่มเขาตัวนี้นะครับ จะเอาไว้รีเซ็ตตัวจำนวนเขา นะครับ สมมติเรามีการกด Start Up ปุ๊บ เรามีการกดซีลฝากระป๋องไปหนึ่งครั้ง เครื่องทำงาน หยุดทำงานปุ๊บ เขาจะนับหนึ่ง นะครับ หากเราต้องการรีเซ็ตตัวนี้ให้เรากดสองครั้ง เป็นการรีเซ็ต นะครับ แต่ถ้าหากเรากดค้างไว้ จะเป็นการปรับภาษา เครื่องจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สี่ ภาษา แล้วก็ตัว point move ตรงนี้ ตัวนี้เอาไว้ สำหรับการเซตตัวกระป๋อง นะครับ เวลาเรากดใช้งานนะครับ จะเป็นการกด ลักษณะ กดปล่อยหยุดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการพาเซตการใช้งานตัวกระป๋องนะครับ กระป๋องที่เรานำมาใช้วันนี้จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร ตัวฝากระป๋องนะครับที่ใช้กันในท้องตลาดทั่วไป เท่าที่เห็นก็จะมีอยู่ประมาณสองแบบแบบนี้ ถ้าใช้เป็นฝาแบบนี้ สามารถตั้งความสูงนะครับ ให้ กระป๋องแน่นก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้เป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องไปกลึงบ่าตัวด้านบนใหม่ เพราะว่าเมื่อเราปิดฝากระป๋องและตั้งตัวบ่าด้านบนนะครับ พอเวลาขึ้นไปตัวนี้จะไม่เสมอกับตัวบ่าแล้วจะซีลไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ก่อนอื่นให้ลูกค้านะครับ ใช้ฝาเทียบเข้าไปที่ตรงแกนกลางของตัวเครื่อง นะครับ ลักษณะที่ใช้ได้ นะครับ ขอบตรงนี้ ด้านขอบของฝาและด้าน บ่าด้านบนตรงนี้จะต้องเสมอกัน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะใช้ไม่ได้ ลูกค้าจะต้องไปกลึงบ่าตรงนี้ใหม่ ให้เล็กลงแล้วเสมอกันพอดีกันกับตัว ขอบฝา นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ใช้งานได้ นะครับ เมื่อเราเทียบฝากระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราใช้ฐานตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฐานรองนะครับ ตัวกระป๋องจะใช้อยู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่สูงกว่านี้ให้ใช้เป็นตัว ฐานรองอันเล็กแบบนี้ เวลาเราใช้งานนะครับ ให้เอา ตัวฐานวางแล้วก็ ใช้ตัวที่รองกันลื่นนะครับ วางทับอีกทีหนึ่ง วิธีการตั้งค่าตัวกระป๋องนะครับ ให้ลูกค้าใช้กระป๋องและฝาวาง นะครับ แล้วลูกค้าค่อยๆกด point move นะครับ ดูว่าฐานนะครับขึ้นมาสุดตามที่ตัวนี้ตั้งหรือยังนะครับ พอขึ้นสุดอพอฐานขึ้นสุดแล้วนะครับ ให้ลูกค้าลองขยับ ตัวกระป๋องดูนะครับ ถ้ายังหลวมแบบนี้ให้ลูกค้าปรับฐานขึ้นมา วิธีการปรับฐานกระป๋องให้ลูกค้าคลายตัว น็อตที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นใช้หมุนฐานตัวนี้หมุนขึ้นมานะครับ ให้ตัวกระป๋องแน่น นะครับ ไม่ต้องหมุนสูงเกินไปนะครับ นะครับ ให้แน่น แล้วจากนั้นเราก็ขันล็อก เมื่อเราขันล็อกแน่นแล้วนะครับ ให้ลูกค้ามาสังเกตดูด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงฝา ว่าเสมอกับบ่าด้านบนนี้ไหม ถ้าเสมอแสดงว่าใช้งานได้ นะครับ แต่ถ้าไม่เสมอ นะครับ ให้ลูกค้าปรับขึ้นมาให้เสมอ นะครับ หรือถ้าเป็นฝาลักษณะที่เป็นฝาจีบแบบนี้ อ่า เป็นฝาฉีกแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องไปกลึงตัวบ่านี้ใหม่ เพื่อให้เสมอกับฝา ไม่งั้นจะปิดไม่สนิท เมื่อลูกค้าเช็คบ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสมอกับตัวฝากระป๋องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองขยับกระป๋องดู นะครับ ถ้าขยับ อ่า ถ้ากระป๋องไม่มีช่องว่างนะครับ กระป๋องแน่นแบบนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปลูกค้าจะต้องมาเซตตัว ซีลกระป๋องตัวนี้ หากลูกค้ามีการกลึงตัวบ่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องปรับตัว อ่า ตัวซีลฝากระป๋องตัวนี้ใหม่นะครับ ลูกปืนตัวซีลฝากระป๋อง เวลาตั้งค่าการใช้งานนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตช่องว่างตรงนี้ นะครับผม จะต้องห่างประมาณแค่นี้ ถ้าห่างเยอะกว่านี้ก็จะซีลไม่แน่น ตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เวลาลูกค้าซีลครับ ถ้าสังเกตทำไมผมถึงให้ ดูบ่าตรงนี้ให้มันเสมอกับตัวฝา เพราะว่าเวลาสมมติเรามีการกลึงเข้าไปฝามันจะสูงขึ้นมานะครับ ตัวบ่าตัวนี้มันจะไม่พอดี บ่าตัวนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้จะต้องเสมอกับด้านบนตรงนี้ นะครับ เพื่อเป็นการซีลที่แน่น ซีลเสร็จแล้ว ตัวกระป๋องก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Start Up นี่นะครับ เรียบร้อย สวมหน้ากาก เข้าไป นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้ครบทั้งสี่ตัว แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์เล็กขัน เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องซีลฝากระป๋องรุ่น ซี เอส ศูนย์ศูนย์หก เอ นะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลย วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ